ครับ สวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยนะครับผมกับชาญณรงค์รถบ้านนะครับผม วันนี้ผมจะมานำเสนอรถ eco car นะครับ สุดประหยัดนะครับ ตัวซีดานนะครับผม รถสวยๆใสๆเลยนะครับผม คันนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับผม กับคันนี้ครับ mitsubishi แอททราจนะครับผม mitsubishi แอททราจปี 2013 จด 2015 นะครับ ออกมาวิ่งเนี่ยปี 2015 นะครับผม เป็น eco car สุดประหยัดนะครับ เครื่อง 1,200 ซีซีนะครับผม ประหยัดมากนะครับ เฉลี่ยแล้ววิ่งประมาณ 21-22 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม ก็ราคาครับ ราคาเร้าใจครับคันนี้ ราคาผมเปิดเพียง 129,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ราคานี้ให้ไวเลยครับผม รถสวยๆเลยนะครับผม คันนี้นะครับมาพร้อมกับสีฟ้านะครับ สีฟ้าน้ำทะเลบางๆครับ สีสันสวยเลยนะครับ สวยเลย มีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆ ผมให้คันนี้สีนะครับ 90% เลยนะครับผมครับมาแนะนำกันนะครับผม ด้านหน้านะครับผม ไฟครับ สวยๆใสๆนะครับ ปิ๊งๆนะครับ สีสันสวยครับ เงางามนะครับ กระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับผมนะครับ ด้านล่างนะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับ พร้อมกับไฟ daylight นะครับ ตอนสตาร์ทเครื่องนะครับ จะมีไฟ daylight ติดที่นี่นะครับผม แล้วก็สเกิร์ตรอบคันจากโรงงานสวยๆใสๆกันเลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นตัวนะครับ เป็นตัวท็อปสุดนะครับ GLS Limited นะครับผม เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นแล้วนะครับ ก็สีสันก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ไล่มาด้านข้างครับ ล้อแม็กลายนี้ครับ เดิมโรงงานนะครับ ยางยังดี4เส้นนะครับ ยางไม่ใหม่แต่ก็ไม่ได้เก่านะครับผม เดี๋ยวผมดูยางให้เลย ปีอะไรนะ ปี 21 ครับ 21 22 23 24 25 3 ปีกว่านะครับ ยาง 3 ปีกว่า แต่รถคันนี้ไม่ได้ใช้งานหนักนะครับ ไม่เพียงแสนนิดๆนะครับ ยางถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนได้นะครับผม ยังวิ่งได้อีกนะครับผม ส่วนยางเนี่ยผมมีร้านแนะนำนะครับ ยางปี 2025 เลย ยางตกเส้นละพันไม่เกิน 1,200 นะครับ ถูกมากนะครับ ก็เป็นราคาส่งนะครับ ไล่มาครับ ด้านข้างนะครับ ตรงนี้นะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวแล้วนะครับผม กันศาสตร์นะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจ keyless แล้วนะครับผม นี่นะครับ เป็นกุญแจ keyless นะครับ แล้วก็ลูกค้าเก่าติดแผ่นสแตนเลสนะครับ มานะครับ สวยงามครับ สีสันสวยงามครับ สเกิร์ตรอบคันสวยๆใสๆเลย รถได้เดิมๆบางๆเลยนะครับ ภายในครับ อย่างสวยครับลูกค้านี่เบาะไม่มีช้ำเลยครับคันนี้เบาะหนังนะครับเบาะหนังนะครับมีรูระบายอากาศด้วยนะครับผม นะครับภายในค่อนข้างสวยเลยครับ airbag คู่นะครับ แผงประตูด้านซ้ายครับสวยงามครับมือเปิดเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับนี่ครับที่เท้าแขนนี่ครับสวยเลยครับเป็นเล่นลายแบบนี้นะครับสวยงามเลยนะครับสวยเลยสวยเลยนะครับนี่ครับลูกค้า ซอกเดิมครับ ซอกเดิมๆเลยนะครับผมรถได้เดิมครับลูกค้า เครื่องเกียร์ดีนะครับผมลองเองนะครับ ขับมาแล้วนะครับขับขี่ดีนะครับนี่ครับ นี่ครับเท้าแขนสวยๆเลยนะครับนี่ นะครับผมกระดุมรอบคันนะครับ สครับเพจนะครับตรงรุ่นนะครับเบาะหลังนะครับนี่ครับก็ไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะครับผม มีที่เท้าแขนมาให้นะครับที่วางแก้วน้ำ2ช่องให้นะครับ ภายในกว้างขวางครับ ไล่มาด้านหลังครับ ก็สวยๆใสๆแบบนี้เลยนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับ แอททราจนะครับ นี่กุญแจ keyless นะครับลูกค้ากุญแจ keyless ปุ่ม push start ครบนะครับเซ็นเซอร์กะระยะ ถอยหลัง2จุดนะครับปลายท่อสแตนเลสนะครับ ตรงนี้เป็นกรไฟฟ้านะครับเราเอามือกดนี่ครับมันก็จะปลดล็อกครับ เดี๋ยวนะครับ หรือกดที่รีโมทก็ได้นะครับแต่มันตรงนี้นะครับจะใช้นิ้วจิ้มนิดหนึ่งมันก็จะปลดล็อกเป็นไฟฟ้านะครับนี่ครับลูกค้า เม็ดอาร์คเรียงสวยๆเลยนะครับผมทางซ้ายนะครับ ทางด้านขวานะครับผม ยางอะไหล่ครับ ยางอะไหล่ยังไม่ลงพื้นเลยครับลูกค้าแล้วก็แม่แรงนะครับอุปกรณ์เนี่ยอยู่ครบเลยครับเนี่ยครับผมไม่ได้แกะนะครับอยู่นี่เลยอยู่ในนี้เลยผมไม่แกะด้วยนะครับพื้นเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับดู เรียงสวยๆเลยครับลูกค้านี่เป็นจุดๆเนี่ยครับนะครับ เดิมครับลูกค้าคันนี้เดิมเดิมเดิมแน่นอนนะครับนี่นะครับ ตัวนี้มีกระจกของตามิตซูนะครับผมกระจกจากโรงงานนะครับกระจกแท้จากโรงงานนะครับ นี่ครับ มีครบทุกบานนะครับด้านหลังก็สปอยเลอร์หลัง1ชิ้นนะครับ ไฟเบรกดวงที่3ตามิตซูขนาดใหญ่มีมาให้นะครับ ไล่มาด้านข้างครับด้านนี้ก็สวยงามไม่แพ้กันครับ สีสันสวยงามเลยนะครับ นี่ครับ มีปั๊มครับมีปั๊มหมดเลยนะครับ แสดงว่ากระจกก็ไม่เคยแตกนะครับ มาดูแผงประตูด้านหลังขวาครับสวยงามครับ รถค่อนข้างใหม่เลยครับลูกค้า รถค่อนข้างใหม่เลยนะครับ นี่นะครับกุญแจคีเลตนะครับเพียงเราเอา นิ้วเนี้ยจิ้มไปครับมันก็จะล็อก เลยนะครับกดอีกที ปลดล็อกกระจกกลางออกครับ ก็เปิดประตูได้เลยสะดวกทันสมัยมากนะครับผม นี่นะครับแผ่นเพจครับ เลเบลครับที่ควรจะมีนะครับฉลากโมเดลอยู่ครบนะครับผม นะครับด้านหน้าครับเดี๋ยวมาชมด้านหน้าครับนี่เบาะครับสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันครับนี่ปุ่ม push start นะครับ ปึ๊บ สตาร์ททีเดียวติดชึ่งครับลูกค้า มาแนะนำภายในกันนับ airbag 2ลูกนะครับด้านโน้น1ลูกนะครับแล้วก็ด้านที่พวงมาลัย1ลูกนะครับผม ด้านนี้ก็มีเก๊ะเก็บของนะครับเอกสารต่างๆอยู่ด้านนี้นะครับ ตรงนี้ก็มีที่วางของกระจุกกระจิกอีกนะครับประมาณครึ่งฝ่ามือนะครับ ไล่มานะครับตรงนี้ก็ช่องแอร์มาตรฐาน2ช่องนะครับผมฝั่งนู้นก็1ช่องแล้วก็ด้านนี้อีก1ช่องนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีอะไรนะลูกค้าเขาติดกาวอะไรมาหน่อยนะครับตรงนี้ครับขัดออกครับพอดียังไม่ได้จัดการนะครับผมนี่เนี่ยครับลูกค้าแต่คอนโซลนะสวยไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะครับ แอร์เย็นนะครับลูกค้าตัวนี้ก็เป็นเล่น media ทุกอย่างนะครับเป็นตัว LSG Limited นะครับตัวนี้มี Navigator ด้วยนะครับผม แล้วก็เล่น DVD ได้อะไรเงี้ยครับเป็นตัว Limited นะครับผมและแอร์นะครับเป็นระบบดิจิตอลนะครับออโต้นะครับนี่ครับ แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับนี่ครับลูกค้าไมล์นะครับไมล์เพียง 110,147 กิโลเองนะครับ ไล่ลงมาด้านนี้ครับก็มืดไปหน่อยครับ เริ่มมืดแล้วนะครับที่วางแก้วน้ำ2ช่องครับเกียร์ออโต้นะครับเป็นขั้นบันไดแบบนี้นะครับด้ามเบรกมือครับที่วางแก้วน้ำด้านหลังอีก1ช่องนะครับผมภายในค่อนข้างสวยเลยครับลูกค้าสวยๆใสๆเลยนะครับ เครื่องเดินดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ปรับไฟฟ้านะครับ อันนี้พับไฟฟ้าครับ กระจกทุกบานใช้งานได้หมดครับลูกค้า กระจกทุกบานใช้งานได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยครับเดี๋ยวจะมืดซะก่อนนะครับผม เครื่องเดินนิ่งนะครับ นี่ครับมีไฟตัดหมอกให้นะครับผมมีไฟตัดหมอกให้นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องเดิมๆเลยนะครับ เลเบลอยู่ครบนะครับผมห้องเครื่องเดิมครับรถได้เดิมครับลูกค้ารถได้เดิมเครื่องสตาร์ทติด ดีนะครับ ABS นะครับรถไม่เคยติดแก๊สนะครับผมตัวนี้ได้ไฟ daylight นะครับนี่ครับถ้าเกิดเราปิดไฟเนี่ยเวลาวิ่งกลางวันเนี่ยไฟ daylight จะติดนะครับแต่ถ้าเราเปิดไฟ ไฟ daylight ก็จะปิดโดยอัตโนมัตินะครับผม ราคานี้ครับลูกค้า จับจองกันให้ไวเลยครับผม ผมเปิดถูกเลยนะครับคันนี้นะครับ ดูภายในกันอีกรอบครับ ตัวจริงตรงปกแน่นอนครับ ลูกค้ามาดูไม่ผิดหวังครับแอร์เย็นเจี๊ยบครับผมได้ออปชั่นขนาดนี้นะครับ ปี 2000 จด 2015 นะครับ กับ Mitsu แอททราจนะครับ สีสวยๆ แบบนี้เลย สเกิร์ตรอบคันนะครับ กุญแจ คีเลต ปุ่ม push start ครบนะครับ airbag คู่ ABS นะครับผม ราคาเพียงนะครับ 129,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ราคา คุ้มครับ ซื้อไปใช้คุ้มครับ ซื้อไปขายต่อก็ยังมีกำไรนะครับผม หรือลูกค้าจะจัดไฟแนนซ์เนี่ย ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ แต่ลูกค้าขอไม่ติดแบ็คลิสต์นะครับผม รายได้รวม 15,000 ขึ้นไปนะครับผม ลูกค้าสนใจคันนี้นะครับ โทร 0858179617 นะครับผม หรือ add ไลน์มาคุยกันก่อนได้ครับ MM2919 อยากให้ผมถ่ายจุดไหนแจ้งได้เลยนะครับผม ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับผม ใกล้ไกลว่ากันไปตามระยะทางนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ